สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกสูตรเลขเด็ดจาก เฟซบุ๊ค อ่าวันนี้มาดูข้อมูลเป็นสูตรเลขวิ่งล่างนะครับผม ระยะยาวนะสิบห้างวดนะครับ มาดูวิธีการคำนวณนะครับผมสำหรับสูตรนี้กันนะครับผมเป็นสูตรเลขวิ่งล่างตัวเดียวนะครับผมสถิติสิบห้างวดรวดเลยนะครับผมก็ เข้ามาต่อเนื่องนะแต่ไม่รู้งวดนี้จะเข้าต่อหรือไม่นะครับเพื่อนๆก็ต้องนำไปวิเคราะห์แล้วก็พิจารณานะครับ ตัดสินใจดูด้วยตัวของท่านเองนะครับผมข้อมูลนำมาเสนอเพื่อเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆได้นำไปคิดแล้วก็คำนวณ เพื่อประกอบการซื้อรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ มาดูวิธีและก็การคำนวณสำหรับสูตรนี้นะครับผมใช้หลักหมื่นจำนวนสี่ครั้งนะครับ หลักสิบบนจำนวนสองครั้งหลักหน่วยบนหนึ่งครั้ง หลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง สี่ครั้งนะครับหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สอง สองครั้ง หลักสิบเลขหน้าครั้งที่สอง หนึ่งครั้งหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สอง สองครั้ง หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับหลักสิบเลขท้ายครั้งที่หนึ่งจำนวนห้าครั้ง หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งจำนวนหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็บวกด้วยเลขแปดคงที่ ตัวเลขที่บวกกันมากกว่าหนึ่งครั้งนะครับก็ให้บวกแล้วก็รวมแต้มกันนะครับเอาเฉพาะหลักหน่วยตัวเดียว แปด สี่ สาม สิบสองนะครับก็เอาเฉพาะเลขสองนะครับหลักหน่วยตัวเดียวศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์นะครับ ห้า สี่ ยี่สิบนะครับก็ได้หลักหน่วยเป็นเลขศูนย์นะครับตัวเดียวห้าบวกห้าได้ศูนย์นะครับก็ได้หลักหน่วยเป็นเลขศูนย์ ห้าบวกห้าได้สิบนะครับก็ได้หลักหน่วยเป็นเลขศูนย์ และก็ตัวสุดท้ายนะครับที่บวกกันมากกว่าหนึ่งหลักเป็นหลักหน่วยเอ้ยโทษทีนะครับหลักสิบเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ สาม ห้านะครับสาม หนึ่งเป็นสาม สาม สองเป็นหก สาม สามเป็นเก้า สาม สี่ สิบสอง สาม ห้า สิบห้านะครับให้ใช้ผลเลขห้าหลักหน่วยตัวเดียวนะครับ จากนั้นก็บวกรวมแต้มกันนะครับก็จะได้เลขวิ่งตัวเดียวนะครับผมสำหรับงวดแรกอ่ะมาดูกันเลยนะครับ งวดที่หนึ่งนะครับสองบวกศูนย์เท่ากับสอง สองบวกสามเท่ากับห้า ห้าบวกศูนย์เท่ากับห้า ห้าบวกศูนย์เท่ากับห้า ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก หกบวกศูนย์เท่ากับหก หกบวกศูนย์เท่ากับหก หกบวกห้าเท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกศูนย์เท่ากับสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดบวกแปดได้เท่ากับสิบเก้าได้เป็นเลขวิ่งตัวเดียวเก้านะครับ รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างงวดต่อมานะครับผมอ้าวโทษทีเขียนผิดที่นะครับผม รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างงวดต่อมาออกเก้าแปดนะครับ อ่า วิ่งตัวเดียวเลขเก้าล่างนะครับผมเข้าไปที่หลักสิบล่างถูกเป็นงวดที่หนึ่งนะครับ อ่า อ่ะมาดูงวดที่สองนะครับผม งวดที่สอง งวดที่สองได้ผลบวกเท่ากับแปดนะครับบวกหกได้สิบสี่ สิบสี่บวกแปดได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกหกได้ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกหกได้สามสิบสี่ สามสิบสี่บวกสองได้เท่ากับสามสิบหก สามสิบหกบวกหกได้เท่ากับสี่สิบสอง สี่สิบสองบวกห้าได้สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดบวกห้าได้เท่ากับห้าสิบสามนะครับห้าสิบสามบวกเจ็ดได้เท่ากับ อ่ะโทษทีนะครับผมแปดบวกหกได้เท่ากับสิบสี่นะครับ สิบสี่บวกแปดได้เท่ากับยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกหกได้เท่ากับยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกหกได้เท่ากับสามสิบสี่ สามสิบสี่บวกสองได้สามสิบหก สามสิบหกบวกหกได้เท่ากับสี่สิบสอง สี่สิบสองบวกห้าได้สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดบวกห้าได้เท่ากับห้าสิบสอง ห้าสิบสองบวกเจ็ดได้เท่ากับ ห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้าบวกแปดได้เท่ากับ หกสิบเจ็ดนั่นเองนะครับผมได้วิ่งตัวเดียวเป็นเลขเจ็ด รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างออกเจ็ด เจ็ด เข้าทั้งสิบและก็หน่วยล่างนะครับผมถูกเป็นงวดที่สอง อ่ะต่อกันมาที่งวดที่สามเลยนะครับผม ศูนย์บวกแปดเท่ากับแปด แปดบวกหกเท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกแปดได้เท่ากับยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสี่ได้ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกห้าได้สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกหกได้สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดบวกหกได้สี่สิบสาม สี่สิบสามบวกศูนย์ได้สี่สิบสาม สี่สิบสามบวกหนึ่งได้เท่ากับสี่สิบสี่ สี่สิบสี่บวกแปดได้เท่ากับห้าสิบสอง ได้เลขวิ่งตัวเดียวเป็นเลขสองนะครับรางวัลเลขท้ายสองตัวล่างออกสอง สอง เข้าหลักสิบและก็หลักหน่วยนะครับเพราะว่าออกเบิ้ลนั่นเองนะครับถูกเป็นงวดที่สาม ต่อมางวดที่สี่นะครับศูนย์บวกแปดเท่ากับแปด แปดบวกห้าได้สิบสาม สิบสามบวกสองได้สิบห้า สิบห้าบวกสี่ได้สิบเก้า สิบเก้าบวกแปดได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกศูนย์ได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกหนึ่งได้ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกห้าได้เท่ากับสามสิบสาม สามสิบสามบวกหนึ่งได้เท่ากับสามสิบสี่ สามสิบสี่บวกแปดได้เท่ากับสี่สิบสองได้วิ่งตัวเดียวเป็นเลขสองอีกแล้วนะครับ รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างออกสอง สี่ วิ่งล่างตัวเดียวเลขสองเข้าไปที่หลักสิบล่างถูกเป็นงวดที่สี่ อ่ะต่อมางวดที่ห้านะครับสองบวกสองเท่ากับสี่ สี่บวกเจ็ดเท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองได้สิบสาม สิบสามบวกสี่ได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหกได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกแปดได้เท่ากับสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกห้าได้สามสิบหก สามสิบหกบวกศูนย์ได้สามสิบหก สามสิบหกบวกสองได้สามสิบแปด สามสิบแปดบวกแปดได้เท่ากับสี่สิบหก ได้วิ่งล่างตัวเดียวเป็นเลขหกนะครับ รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างออกหกสี่ วิ่งล่างตัวเดียวเลขหกเข้าไปที่หลักสิบล่างนะครับถูกเป็นงวดที่ห้า ต่อมางวดที่หกนะครับสี่บวกสองเท่ากับหก หกบวกเจ็ดได้สิบสาม สิบสามบวกแปดได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกหกได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกแปดได้สามสิบห้า สามสิบห้าบวกสี่ได้สามสิบเก้า สามสิบเก้าบวกหกได้เท่ากับสี่สิบห้า สี่สิบห้าบวกศูนย์ได้สี่สิบห้า สี่สิบห้าบวกห้าได้เท่ากับห้าสิบ ห้าสิบบวกแปดได้เท่ากับห้าสิบแปด ได้วิ่งล่างตัวเดียวเป็นเลขแปดนะครับรางวัลเลขท้ายสองตัวล่างออกแปดสาม วิ่งตัวเดียวล่างเลขแปดนะครับเข้าไปที่หลักสิบล่างนะครับถูกเป็นงวดที่หก ต่อมางวดที่เจ็ดนะครับ หกบวกศูนย์เท่ากับหก หกบวกแปดได้สิบสี่ สิบสี่บวกสี่ได้สิบแปด สิบแปดบวกศูนย์ได้สิบแปด สิบแปดบวกเก้าได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกศูนย์ได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสามได้เท่ากับสามสิบ สามสิบบวกศูนย์ได้สามสิบ สามสิบบวกเจ็ดได้เท่ากับสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดบวกแปดได้เท่ากับสี่สิบห้า รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างออกห้าสาม วิ่งตัวเดียวล่างเลขห้านะครับเข้าไปที่หลักสิบล่างนะครับถูกเป็นงวดที่เจ็ด เจ็ดงวดเดินอยู่หลักสิบนะครับผมหมดเลยนะเพื่อนดูดีๆนะครับผม อ่ะต่อมางวดที่แปดนะครับ แปดบวกหกได้สิบสี่นะครับสิบสี่บวกหกได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกสี่ได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกศูนย์ได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกสามได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกหกได้สามสิบสาม สามสิบสามบวกหกได้สามสิบเก้า สามสิบเก้าบวกศูนย์ได้สามสิบเก้า สามสิบเก้าบวกสองได้สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดบวกแปดได้เท่ากับสี่สิบเก้า ได้วิ่งล่างตัวเดียวเป็นเลขเก้ารางวัลเลขท้ายสองตัวล่างงวดต่อมาออกเก้าสอง วิ่งตัวเดียวเลขเก้านะครับเข้าไปที่หลักสิบล่างอีกแล้วนะครับถูกเป็นงวดที่แปด ต่อมางวดที่เก้านะครับ สี่บวกแปดได้สิบสอง สิบสองบวกหนึ่งได้สิบสาม สิบสามบวกสองได้สิบห้า สิบห้าบวกศูนย์ได้สิบห้า สิบห้าบวกเจ็ดได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกศูนย์ได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกห้าได้เท่ากับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกห้าได้เท่ากับสามสิบสอง สามสิบสองบวกแปดได้สี่สิบ สี่สิบบวกแปดได้เท่ากับสี่สิบแปด ได้วิ่งล่างตัวเดียวเป็นเลขแปดนะครับสองตัวล่างออกแปดแปด วิ่งตัวเดียวนะครับผมเลขแปดหลักสิบล่างเข้าทั้งสิบและก็หน่วยนะครับถูกเป็นงวดที่เก้าอ่ะก็ยังไม่หลุดหลักสิบนะครับ นี้มาดูงวดที่สิบนะครับผมหกบวกสองเท่ากับแปด แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า เก้าบวกสี่ได้สิบสามนะครับสิบสามบวกสองได้สิบห้า สิบห้าบวกหนึ่งได้สิบหก สิบหกบวกแปดได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกสามได้เท่ากับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกศูนย์ได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสี่ได้เท่ากับสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกแปดได้เท่ากับสามสิบเก้า วิ่งตัวเดียวนะครับผมเก้า สองตัวล่างออกเก้า แปดนะครับก็ยังเดินอยู่ที่หลักสิบล่างนะครับผมเป็นงวดที่สิบนั่นเองนะครับ ต่อมางวดที่สิบเอ็ด หกบวกแปดได้สิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ดได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกแปดได้ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกสองได้สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกสามได้สามสิบสี่ สามสิบสี่บวกสองได้สามสิบหก สามสิบหกบวกเก้าได้เท่ากับสี่สิบห้า สี่สิบห้าบวกห้าได้เท่ากับห้าสิบ ห้าสิบบวกเจ็ดได้เท่ากับห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ดบวกแปดได้เท่ากับหกสิบห้านะครับ วิ่งล่างตัวเดียวห้านะครับสองตัวล่างออกห้าเจ็ด ก็ยังนะครับเดินอยู่ที่หลักสิบล่างนะครับต่อเนื่องเป็นงวดที่สิบเอ็ด ต่อมางวดที่สิบสองนะครับ สี่บวกหกเท่ากับสิบ สิบบวกสามเท่ากับสิบสาม สิบสามบวกแปดได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสองได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสองได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกสี่ได้เท่ากับยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกแปดได้เท่ากับสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดบวกห้าได้เท่ากับสี่สิบสอง สี่สิบสองบวกสามได้เท่ากับสี่สิบห้า สี่สิบห้าบวกแปดนะครับ <coughs> อ่ะโทษที สี่บวกหกเท่ากับสิบนะครับสิบบวกสามเท่ากับสิบสาม สิบสามบวกแปดได้เท่ากับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสองได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสองได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกสี่ได้เท่ากับยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกแปดได้เท่ากับสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดบวกห้าได้เท่ากับสี่สิบสอง สี่สิบสองบวกสามได้เท่ากับสี่สิบห้า สี่สิบห้าบวกแปด อ่ะโทษทีนะครับผมบวกผิดนะครับอ่ะขออนุญาตบวกใหม่นะครับสี่ สามสิบหกเอ้ยสี่ สี่สิบหกนะครับไม่ให้สิบสี่นะครับ อ่ะขออนุญาตแก้ไขเลยนะครับผม งวดที่สิบสองนะครับหก บวกหกได้สิบสองนะครับสิบสองบวกสามได้สิบห้า สิบห้าบวกแปดได้ยี่สิบสามนะครับยี่สิบสามบวกสองได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกสองได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสี่ได้เท่ากับสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกแปดได้เท่ากับสามสิบเก้า สามสิบเก้าบวกห้าได้เท่ากับสี่สิบสี่ สี่สิบสี่บวกสามได้เท่ากับสี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดบวกแปดได้เท่ากับห้าสิบห้านะครับ นึกว่าผิดตรงไหนผิดตรงนี้นะครับ รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างออกห้าเก้านะครับผมก็ยังนะครับวิ่งตัวเดียวเข้าไปอยู่ที่หลักสิบล่างต่อเนื่องนะครับผมเป็นงวดที่สิบสองนะครับ จะหลุดหรือไม่เดี๋ยวมารอลุ้นกันดูนะครับผม งวดที่สิบสามนะครับสองบวกแปดเท่ากับสิบ สิบบวกสามเท่ากับสิบสาม สิบสามบวกศูนย์ได้สิบสาม สิบสามบวกศูนย์ได้สิบสาม สิบสามบวกเก้าได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกแปดได้เท่ากับสามสิบ สามสิบบวกห้าได้สามสิบห้า สามสิบห้าบวกห้าได้เท่ากับสี่สิบ สี่สิบบวกห้า ได้เท่ากับสี่สิบห้า สี่สิบห้าบวกแปดได้เท่ากับ ห้าสิบสาม ก็ยังนะครับผมเดินอยู่ที่หลักสิบล่างเหมือนเดิมนะครับสองตัวล่างออกสามแปด เข้าต่อเนื่องนะครับผมที่หลักสิบจำนวนสิบสามงวดรวดเลยนะครับผมทีนี้มาดูงวดที่สิบสี่กันนะครับ สองบวกศูนย์เท่ากับสอง สองบวกหนึ่งเท่ากับสาม สามบวกสองเท่ากับห้า ห้าบวกแปดได้เท่ากับสิบสาม สิบสามบวกหกได้สิบเก้า สิบเก้าบวกแปดได้เท่ากับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกเก้าได้เท่ากับสามสิบหก สามสิบหกบวกศูนย์ได้สามสิบหก สามสิบหกบวกศูนย์ได้สามสิบหก สามสิบหกบวกแปดได้เท่ากับสี่สิบสี่ รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างออกสี่ศูนย์ วิ่งตัวเดียวเลขสี่นะครับปักไปที่หลักสิบล่างนะครับเดินต่อเนื่องเป็นงวดที่สิบสี่นะครับทีนี้มาดูงวดที่สิบห้าที่ผ่านมานะครับ เอาโทษทีนะครับผมมาดูงวดที่สิบห้าต่อนะ ได้เท่ากับศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์นะครับศูนย์บวกสี่เท่ากับสี่ สี่บวกศูนย์เท่ากับสี่ สี่บวกศูนย์เท่ากับสี่ สี่บวกเก้าได้สิบสาม สิบสามบวกหกนะครับได้เท่ากับสิบเก้า สิบเก้าบวกสองได้เท่ากับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกศูนย์ได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกห้าได้ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกแปดนะครับได้เท่ากับ สามสิบสี่นะครับก็ยังปักอยู่ที่หลักสิบล่างต่อเนื่องสิบห้างวดเลยนะครับผมโอ้สุดยอดมากนะครับผมสำหรับสูตรนี้ รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างออกสี่หกนะครับ เข้าไปที่เลขสี่หลักสิบล่างสิบห้างวดรวดเลยนะครับผมอ่ะมาดู กันนะครับผม สูตรวิ่งตัวเดียวนะครับผมปักหลักสิบล่างนะครับผมเดินต่อเนื่องนะครับ สิบห้างวดรวดนะครับผมงวดนี้เป็นงวดที่สิบหกนะครับผมจะมาหรือไม่นะครับผมสำหรับสูตรนี้ ก็ให้เพื่อนๆนะครับผมนำไปวิเคราะห์และพิจารณาตัดสินใจดูด้วยตัวท่านเองนะครับผมนำเสนอข้อมูลให้กับเพื่อนๆได้วิเคราะห์แล้วก็นำไปตัดสินใจกันดูนะครับด้วยตัวของท่านเองอ่ะ มาดูงวดที่สิบหกนะครับหนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ แปดบวกสองเท่ากับสิบนะครับสิบบวกหนึ่งเท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่นะครับได้เท่ากับสิบห้า สิบห้าบวกสี่ได้เท่ากับสิบเก้า สิบเก้าบวกสี่ได้เท่ากับยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสองได้เท่ากับยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกสองได้เท่ากับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกศูนย์ได้เท่ากับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกแปดได้เท่ากับสามสิบห้า สามสิบห้าบวกแปดได้เท่ากับสี่สิบสามนะครับเป็น วิ่งตัวเดียวล่างนะครับปักที่หลักสิบสถิติสิบห้างวดรวดเลยนะครับผมงวดนี้ จะเป็นยังไงนะครับจะเข้าหรือจะหลุดหรือจะยังไงนะครับก็นำไปวิเคราะห์แล้วก็ พิจารณาดูนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน ข้อมูลเป็นเพียงการคำนวณตัวเลขนะครับในเชิงคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่มีผลนะครับต่อการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่จะมาถึงนี้แต่อย่างใดก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนำข้อมูลไปวิเคราะห์พิจารณาตัดสินใจด้วยตัวของท่านเองนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ